สวัสดีครับอ้าวมือนี้ก็มาเลิกเพราะว่า หลังหวยลาวออกนะครับก่อนสีเบิ้งกะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้จัดทำขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ ก่อนสิไปเบิ้ง สูตรล่างนะครับ เดี๋ยวเอา เอฟ ซี บอกว่าหวยออกตัวใด มันปิวไปโอ้ย หวยลาวพัฒนานะครับ ชุดแรก แตก ศูนย์สามนะครับ หวยลาวพัฒนาออก สองสามเก้าศูนย์ศูนย์สามนะครับ แตก ศูนย์สาม วิ่งศูนย์ แตกกระจุยนะครับ นะครับชุดแรกแล้วก็ชุดสรุปนะครับ ชุดสรุป ชุดสรุปนี่ครับชุดสรุปนะครับ วิ่งศูนย์ ศูนย์สามนะครับ รองสาม นี่ครับเข้า เข้าเข้า สี่สูตรนะครับ เข้าเบิดทั้งสี่สูตรนะครับ อารอติดตามวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามนะครับ รอติดตามวันที่ยี่สิบสาม นะครับ เอามาเข้า หวยไทยกันนะครับจะว่าเป็นแนวไร หวย สรุปล่างนะครับ ล่างนี่สิสรุปไปหาซื้อลอตเตอรี่เลยนะครับ เพราะว่า หลักสิบ หลักสิบนี่ อาจารย์นครเพ็ญให้เป็น หลักสิบเนี่ยให้เป็นศูนย์นะครับ เด่นที่ศูนย์ นะครับ เด่นที่ศูนย์ หน่วย หลักหน่วย หลักหน่วยให้เป็นเด่นที่ หกนะครับอยู่นี่บ่พอนะครับเป็นก็ให้เป็นเด่นที่หก มาเบิ่งตัวนี้นะครับ นี่นะครับจะให้เป็นสามชุด สามชุดอะไรบ้าง อย่าอธิบาย สามชุด สองชุดนี้สองชุดนี้ มาครบสองตัวล่างนะครับ แล้วก็เด่น ตัวเดียวก็คือหก นี่ครับเด่นหลักหน่วย ให้เป็นที่เลขหกนะครับ แล้วอธิบายที่หลัง อ่าอันนี้คือว่า เอาตัดออกคือว่าให้เป็นหกแล้วเนาะหลักหน่วย มั่นใจที่หก นะครับ มั่นใจที่เลขหก บานมาเบิง สองตัวล่างบาน สองตัวล่าง สองสูตรนี้ถ้าชนกัน ถ้าชนกันจะมาเลยนะครับ งวดแรก หนึ่งเจ็ด อันนี้ได้เจ็ดหนึ่งนะครับมันจะมีตัวชนกันนะครับ งวดที่สอง ห้าหก อันนี้หกห้า งวดที่สาม งวดที่สามนี่เป็นเลขตองนะครับเลขตองในชุดมันจะมาตัวเดียวแต่ว่าเป็นเลขตองเก้าเก้า มันก็ออกเก้าเก้านะครับ งวดที่สาม อ่างวดที่สี่ ศูนย์เก้านะครับอยู่นี่เก้าศูนย์อยู่นี่ศูนย์เก้า งวด ที่ห้า สามศูนย์ อยู่นี่ศูนย์สาม งวดที่หกหนึ่งหก อันนี้ชุดนี้ออก หกหนึ่ง ชุดนี้ก็หกหนึ่งนะครับมันต้องมีกลับนะครับ แล้วก็งวดที่หกสองอยู่นี่ก็หกสอง อยู่นี่ก็หกสอง งวดที่ออกสิบเอ็ด อยู่นี่ก็มีสิบเอ็ดนี่ก็มีสิบเอ็ดนี่ก็สิบเอ็ด งวดที่ผ่านมาหกเจ็ด อยู่นี่หกเจ็ด ชุดนี้เจ็ดหกนะครับ แล้วงวดที่จะถึง งวดที่จะถึง งวดที่จะถึง ชุดนี้ได้แปดศูนย์หกห้า ชุดนี้ได้แปดศูนย์หกห้า ชุดที่สอง หกเก้าศูนย์ห้า บานนี้ ถ้ามาจับร่วมกันสองชุดนี้ จะมีแค่ ศูนย์หก ชุดนี้ ห้าหก ศูนย์ห้า ชุดนี้สิมี หกศูนย์หกห้าศูนย์ห้า สิมีสามชุดที่ตรงกันนะครับสามชุดตรงกัน สามชุด แล้วก็มาเบิง แล้วก็มาเบิง ถ้าให้ ศูนย์เป็นหลักสิบ ก็จะเป็น ศูนย์หก อาจารย์นครเพ็ญ ศูนย์หก หกห้า แล้วก็มีตัวหนึ่งเป็นตัวรองก็คือศูนย์ห้า แล้วก็ตัวรองอีกตัวหนึ่งก็คือ แปดหกหรือหกแปด แปดหก นี่ครับ ให้เป็นตัวรอง คือแปด ให้เป็นแปดหก มาในแปดหกคือให้เป็นตัวรอง มันจะมีชุดหนึ่งครับ ชุดนี้ครับ ชุดคัด เด่นออกจากเลขดับนะครับมันจะมี หกแปด ครับ ชุดคัด เด่นออกจากเลขดับนะครับ มันจะมีหกแปดอยู่ครับ แต่ว่ามันเป็นตัวดับแต่ว่า อยู่นี่มันจะมีเป็นคือกันกับในชุดนี้นะครับ ในชุดของสรุป อาจารย์นครเพ็ญเป็นชุดสรุป อาจารย์นครเพ็ญ นะครับ ก็คือ อาจารย์นครเพ็ญก็คือสิฟันให้เลย ฟัน ฟันเลยครับ ชุดเด่น เด่น อันนี้เป็นชุดเด่น ชุดเด่นให้ ตัวเด่นเลยก็คือศูนย์ หก แล้วก็ ศูนย์หก ศูนย์หก ตัวนี้มันจะเป็นตัว ศูนย์หกอ้าวศูนย์ ห้า ตัวรอง รองก็คือ หก ห้า แปดหก นะครับ วันที่ หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกตัวเด่น ศูนย์หกเลยครับ ศูนย์ห้า อันนี้เป็นตัวรอง หก ห้า แปด หก สี่ตัว อาจารย์นครเพ็ญฟันให้สี่ตัวล่างนะครับ สี่ตัวล่างนะครับ เอาท้ายนี่ก็อาจารย์นครเพ็ญครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ท้ายนี่ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ขอกราบสวัสดีครับ